เออสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่ในเกม Guts and Black Powder นะครับซึ่งเกมนี้นะครับมันเป็นเกมซอมบี้นะครับแต่ไม่ใช่ซอมบี้ไม่ใช่ยุคปัจจุบันนะที่ ซอมบี้ในยุคนโปเลียนซึ่ง ปืนในยุคนโปเลียนนะครับมันกากมากนะครับปืนในยุคนโปเลียนอะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ แต่ว่าผมเล่นหนาและมือมากเลยผมยิงผมใช้ปืนลูกซองคือปืนที่โหดที่สุดแล้วอือ ยิงทีซอมบี้หายทั้งฝูง ปืนลูกซอง แต่มองไม่เห็นทุกคนผมต้องปรับตรงกราฟิกอันนี้ให้มันต่ำสุดก็จะได้มองเห็นพอปรับสูงมันก็มองไม่เห็น เอามาเอามาขึ้นมือนะ อยากได้แค่ตัวเดียวเอง ข้าพเจ้าจะซุ่มอยู่ห่างๆ โอเคซอมบี้สามตัวแกตายแน่ เขาจะผมช้า โอ้ไม่ได้เรื่องเลย ไฟไฟ แล้ววิธีการใส่กระสุนพอผมบอกเลยว่าเท่มาก นี่คือตอนใส่กระสุนนะ ขั้นตอนที่หนึ่งใส่ซิก้าลงไปในปากกระบอกปืน แล้วจากนั้นก็เอาดินปืนไปใส่จากนั้นก็ตำตำตำใส่แล้วก็ตำไป แล้วจากนั้นก็พอจากนั้นก็จากนั้นก็เสร็จสมบูรณ์โคตรเท่ท่าวีบอกเท่มาก ไอ้ที่รู้คือ เพื่อนเราขอยิงหน่อยดิเพื่อว่ามามาใกล้ๆ แต่อ้าวเอาเข้มมันเนี่ย ตายไหมเนี่ยได้จะตายมั้ยหรือเปล่า ผมไม่ ผมเล่นผมเล่นใน iPad แต่ผมเล่นในเซิร์ฟ ในเซิร์ฟของคอมเพราะว่าผมเออผมจอยเพื่อนมาแต่เพื่อนเพื่อนเขาโอ้ shit มันเหนื่อยเฮลโอ้ผมมันมากันเพียบ เพื่อนผมตายแล้วด้วยมันรู้มันต้องซื้อใหม่เป็นซอม เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นมันต้องซื้อใหม่มันเป็นซอมเฮ้ยสัตว์เอ้ย ยิง เฮ้ยเอ้ยบันฟ้าเทนโนเฮกะบันระเบิดโอเคตายจนได้ไม่ไม่ได้ไปฟังตัวระเบิด ถ้าตายแล้วไม่มีชีวิตเดียวนะคนขออยู่ในโหมดเอเวนะครับเป็นโหมดที่แบบซอมบี้มันมาเป็นเป็น wave นะเป็นโหมดที่มันเล่นไปได้เรื่อยๆจนกว่าจะแพ้อะแต่มันเป็นโหมดที่มันต้องมีแบบเป้าหมายนะคะแบบแบบ objective เป็นเป้าหมายอะ คือผมบอกว่าผู้เล่นที่ในคอมในมือถือน่าจะเสียเปรียบว่าเพราะคนที่เล่นในมือถือมันจะเอ๋อมากทุกคนผมไม่ได้บอก objective ทีไรตายทุกทีเลยอะอยู่ได้ไม่นานขนาดเนี้ย ทุกคนในคอมเขาเก่งกว่านะแต่ผมต้องมีวิธีอยู่แล้วว่าคนที่เล่นในมือถืออยากได้เล่นในคอม จะได้ตายจะได้แพ้ยากๆก็คือให้เพื่อนในคนที่เล่นในคอมอะเข้าเกมแล้วคุณต้องจอจาแค่นั้นแหละจบ ฮะ บาอวดไม่สามารถทำให้คนที่ติดเชื้อนี่ได้อ๋อไม่มีอะไรทุกคน ผมจะรอดักส้มดักดักยิงเลยโผล่มาเดี๋ยวยิงเลยซอมบี้ เฮ้ยเพื่ออยากฝากดิ เดี๋ยวให้ซอมบี้มาเยอะๆมาเยอะๆเอาจะปูหายตัวซอมบี้หายหมดทั้งฝูง เออขอโทษนะคะถ้าคุณได้ยินเสียงพัดลมก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันเป็นเสียงพัดลมผมเอง อามาอามาคิมินา ใส่ฟิก้าไป เอาดีมือไปเสียบเสียบตำๆ แค่นี้เสียบแล้ววีบอกเสร็จแล้ว โคตรด่าเลยว่ะ เออยิงไม่ได้แค่นัดเดียวซะด้วย ปืนลูกซองสมัยนโปเลียนปีหนึ่งพันแปดร้อยสิบสองคศคศดิหรือพศคศเอ้ยคศ ถูกแล้วโอ้ โอ้ไม่นะมันมีเทคโนเฮกะบันไซมาแล้ว เพราะฉะนั้น เอเซฟ ไปเดี๋ยวตัวบันไซมันอยู่ไหนนะ ไม่รู้แต่ที่รู้คือบูม ที่รู้คือมันมาแล้ว เปิดกระสุนก่อนเลยเดี๋ยวบอกให้มันมาใกล้ๆหน่อย ให้มันไม่มาใกล้ๆแล้ว ยิง ยิงอือ หมดแล้วหมดแล้วซอมบี้หมดแล้วทุกคนเกิดใหม่ ถ้าไปบวก objective เราจะดาตอนที่มันไปถึงจุด checkpoint แล้วทุกคนถึงจะเกิดใหม่แต่ถ้าไปบวกเอเวถ้าไปบวก wave มันจะเกิดใหม่ สว่างมากเลยเห็นทุกเห็นทุกซอกทุกมุม ถ้าเปิดคุณภาพเต็มมันจะมองไม่เห็นนะ เต็มคุณภาพต่ำมันจะทำให้มองเห็นทั่วทุกทิศ เพราะเราต้องถือว่าไปทำให้ตัวเครื่องร้อน ตัวนี้คือเกมผมแหวะมากเลย อาลักกี้ แต่ผมลักกี้เขาเขาบอกตรงนี้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เดี๋ยวผมมาตั้งตาเยอะดีกว่า ตั้งตา โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าขวาง อือหายหมด หายไปสู้สูแล้วบอกเลย ตำตำตำต่อต่อ ต่อต่อตำตำมันโอ้โหมันมากับเพียบเลยทำยังไงต่อเลยอันดับแรก มันเริ่มมาจะเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ คือว่าฟอต้องเริ่มเอาไม่ค่อยอยู่แล้ว นี่เวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย นี่รู้คืออามาอามาคิมมินะ เออ เอากระสุนเสียบซิก้า ตำตำตามซิก้าใส่มือเข้าไปด้วย เออแต่แต่ก็โอ้มันมาจากตรงนี้เหรอ เออดาบดาบใช้ดาบใช้ดาบใช้ดาบ เออบอกได้มาบอกได้มาแต่ต้องใช้ดาบอืออือ โอ้โอ้โอ้ อือมันมาจะอยู่ขนาดนี้นะก็ โอ้ไม่ไม่โอ้ไม่ได้ลงมาข้างล่างเลยโอเคได้โดนซอมบี้กินอย่างอร่อยอร่อย ได้ เรียบร้อยเพื่อนจะไหวไหมเพื่อน ขอให้โชคดีนะสี่คนโอ้มันจะไหวไหมเนี่ย ไอ้คนดูมาข้างล่างทำไมโอ้ห้าคนเอ้ยบาอ้วน บาอ้วนบาอ้วนขอให้โชคดี โอเคผมว่าผมน่าจะแพ้แล้ว ภาพรวมโดยรวมน่าจะไม่ไหว มีใครเหลือชีวิตอยู่แค่คนเดียว ถือดาบเออดาบมากเลยนะถือดาบเออฟังมา จะไหวไหมเนี่ยเอ้ยถือปืนถือปืนชักปืนอ๋อไม่ชักปืนชักดาบ เฮ้ยจุดไฟ ไม่ไหวขอไหวไหมไหวไหมอีกนิดนึงไหวไหม ไหวไหมเอ่ยโอ้จะไหวไหมเนี่ยโอ้เรียบร้อยโดนโดน runner กัดโดนซอมบี้กัดอย่างอร่อยอร่อยฉีกเนื้ออย่างอร่อยอร่อย คนนี้ก็อร่อยอร่อยเหมือนกัน โอเค จีจีเราแพ้แล้ว ทีที ข้าพเจ้าแพ้แล้ว เล่นด่านเดิมหรือรอบใหม่หนึ่งรอบรอบใหม่อีกรอบหนึ่งด่านเดิม อ้าวคนไม่อยากเล่นด่านเดิมอ่ะเปลี่ยนด่าน ด่านเดิมฟรีด่านนี้เช็คช็อตได้ดีมากลูกฟอน ใช่เขาเลือกอีกด่านหนึ่ง วันนี้เลือกประเทศผมจะเป็น Prussia เหมือนเดิมอะ Prussia ก็คือเยอรมัน เฮ้ยได้ด่านเดิมเหรอเย่ได้ด่านเดิม นั่นต้องตั้งฉากรอเลย อีปืนเล่นๆหน่อย ใส่สิบเก้าไป จากนั้นต้องเอามาตำจากนั้นต้องตำตำใส่ดิปืนเขาจะตำไปด้วยในเวลาเดียวกัน ส่วนใหญ่ตอนช่วงเว็บแรกมันจะมาด้านหลังทุกคนเพราะฉะนั้นต้องปู ขนาดมันต้องมาดีกว่าโอ้โห มา ไม่ให้มันรุมเพื่อนเราให้มันโอ้มันไม่รุมเพื่อนเราเพราะว่าเพื่อนเราตายแล้ว ไอ้เพื่อนเพื่อนอย่าเอ้ยอย่าเพื่อนอย่าเพื่อนเอ้ยช่วยช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนอย่าเพื่อนอย่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยช่วยเพื่อนเพื่อนใจเย็นโอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยออกมาอย่าบอยเพื่อนเออขอบคุณ ทำดีย่อมได้รับผลตอบแทน ทำอะไรทุกคนทำดีย่อมได้รับผลตอบแทน เราต้องใส่พริกเกลือไป ก่อนยิงปืนต้องตำตำตำยิงปืนเขาตับซิก้า อร่อยเลยทีเดียวตายไปปุ๊บฟอง เกิดอะไรขึ้นโอ้เชิด มันมาจากทางข้างนอกใช่ไหม อามาอามาคิมินา อามาอามาอาคิมินา ต่อตำตำตำ ตามยิงปืนจากฟิก้าว่าการตายเป็นปืนลูกซองเอามา มาตั้งน้อยเด้อ อย่ายิงโอ้นี่มันนับปู ใช้ดาบดีกว่าโอ้มา ไปด้วยไปด้วย หมอไม่มีแล้วนะหมอหายตัว คนเหลือกี่คนนั่นในเซิร์ฟหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบหกคน มามามาคิมินะ ฉันฉันฉันว่าฉันขอฟอฟอยอยอคืออะไรอ่ะ พอเข้ากูรู้ทัศน์ไหม ยอแปลว่าอะไร ยอใช่แล้วฉันขอพอเพื่อใช่แล้วอ๋อฉันขอพอใช่แล้วหรือเปล่า ที่รู้คือปืนฆ่าฝีราลูกฟอน วิธีทำไม่ได้นะครับก็คือทำไม่ได้ที่บ้านนะครับก็คือใส่ดินปืนจากฟิก้าลงไปนะครับแล้วก็ใส่ฟิก้าไปจากนั้นก็เอาดินปืนใส่แล้วต้องตามฟิก้าพร้อมกันนะครับก็ได้แล้วปืนลูกซอง ทีเนี้ย นี่ใส่ฟิก้าเอาฟิก้าออกมา แล้วก็ใส่ลงไป จากนั้นก็เอาดินปืนมาใส่แล้วก็ตำไปพร้อมกันกลายเป็นดินปืนลูกซอง ทำไมซอมบี้มันร้อยจัง เอาฟิก้ามาใส่ฟิก้าอัดลม ผมรู้สึกว่าเขาเอาฟิก้าอัดลมด้วย เนี่ยไม่เชื่อดูนะทุกคนโอ้เชี่ยตัวอะไรอ่ะ โอเคเพื่อจัดการแล้ว นี่วิธีการรีโหลดก็คือ เอาฟิก้ามาอัดลม จากนั้นต้องใส่ลงไปจากนั้นก็เอาดินปืนมาตำมาใส่แล้วก็ตำไปพร้อมๆกัน ไปเป็นฟิก้าถ้าส่งดินปืนเล็กน้อยต้องเป็นค่าฟิฟิก้ามากกว่า เขาไม่ได้เรียกว่าฟิก้าเขาเรียกว่าไปไม่ใช่เหรอเออเขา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 พูดผิดมาตลอดเลยเขาต้องเรียกว่าไป ไม่ใช่ฟิก้าดิไปเออพูดผิด ไม่ใช่ฟิก้าเขาเรียกว่าไปเอาไปมาเติมวม เขาต้องใส่ลงไป ผมชอบเรียกเขาว่าไปแต่ฟิก้าผมชอบสับสน เอาไปใส่โอเคไหมขั้นตอนก็คือ ก็คือเพื่อผมขอดูสีว่าเออ เอาไปไปเจอวมไปอัดวมต้องใส่ไปต้องเอายิงปืนใส่ไปเขาจะตำเขาตามไปด้วย ตายไปลูกซองผมพูดมาหลายรอบแล้วเนี่ย อะไรอ่ะนี่เฮลไม่ต้องครับเขามีคนตายไปแล้วคนที่จิตอะ ก็ขี่ไม่ดีด้วย นโปเลียโตทุติโดชดเบล็อกเกจูนมมาโนเนเน กิมเน ชินเซเข้ามาใกล้ใกล้แล้วก็หนึ่งนัดคมคมเอาไปไปเจอวมใส่ลงไป แล้วฝ่ายดินปืนเขาจะตามไปด้วย อาจจะอาจจะได้เป็นกระสุนฟอนพูดมาหลายรอบแล้ว เอาไปไปเจอวมเอาใส่ไปในปากกระบอกปืนใส่ดินปืนเขาจะตำดินปืนตำตำตำ จากนั้นเจ้านายเป็นกระสุนกระจายดาเมจโคตรแรงนัดตั้งแต่ระยะประชิด ใจเย็นๆ เอเวโบนโปเลียนโตทุติโนชันเด โอ้ไม่นะซอมบี้มาแล้ว ใส่ไปเร็วตำตำตำเอาดินปืนตำตำ ใส่ดินปืนต้องตำ อือ เอาไปไปเจอวมใส่ไปลงไปในปากกระบอกปืนใส่ดินปืนเขาตัดตำไปตำใส่ดินปืนเขาจะตำตำตำไปกับฟิก้าไปพร้อมๆกันแล้วต้องตายเป็นตะฟูฟอจะตาย นาโคบเอ๋ยขอยืมหัวสนักหน่อยได้ไหมอือฮะตายเลยเหรอ ฮะผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เมื่อกี้มันตะวักบังเอิญหรือเปล่าเขาตกอีเซสหรือว่าอะไร ผมว่าไม่น่าใช่นะแต่ผมว่าฆ่าคนนี้นี่เอาเป็นปืนไปที่หัวมัน อือ เนี่ยไม่ตายนะทุกคนเนี่ยมันผมไม่ได้ฆ่าเขานะเขาตายเองเดี๋ยวว่าแบบ ฉีกเยอะอย่ามองมัน มองมัน สบายเอาไปไปเจอวมหันมาจะเอากระมือใส่ดินปืนแล้วตามไปพร้อมกัน เอาไปตามดินปืนกลายเป็นกระสุนจะตายของลูกฟอง อีทอมอังกฤษที ไปไปไปใส่ไปในปากกระบอกปืนใส่ดินปืนเขาจับปะดินปืนเขาจับจำดินปืนจับฟิกไปไปด้วยแล้วจะกลายเป็นกระสุนลูกฟองสุกจะตายแล้วสุกโหเรายิงใส่หัวระยะประชิด พูดไปโอ้เชิด เดี๋ยวให้มันมาจะเยอะๆหน่อยแต่ยิงให้หมดเลย โอ้น้อยไปว่ะให้มันมาจะเยอะกว่านี้หน่อย มันมาจะน้อยเด้อยิงจะได้วะมาแค่โอ้ เอาไปไปเจอวงใส่มาในปากกระบอกปืนแล้วจะใส่ในปืนแล้วตามไปไปกับยิงปืนไปด้วยพร้อมกันพร้อมกันกลายเป็นกระสุนสุดโหดที่สามารถยิงตายแล้วตายจะได้ไปบู่สามารถยิงทะลุ ซอมบี้ทุกศพได้ แต่แต่จะเป็นแต่จะเป็นแต่งเพลงแรปได้อยู่แล้วเนี่ย สวัสดีบาอวน เก อันนี้มันน่าหมั่นไส้ว่ะ เอาไม่ตายเหรอคราวนี้ เอาไปไปเจอโวใส่ลงไปในปากกระบอกปืนเขาตัดใส่ในปืนเขาจะตามในปืนจะไปไปด้วย แต่จะกลายเป็นกระสุนสุดโหดที่สามารถจะตายได้ด้วย พอคิดมาร์ควีเดอร์เอ๊ะใครว่าอ๋อคนนี้เหรอ เออใส่ไปลงไปเอาใบไปปาลงใส่ลงไปในปากกระบอกปืน ปืนใส่ดินปืนแล้วก็ใส่ดินปืนแล้วตามจะไปไปพร้อมๆกันกลายเป็นกระสุน เก หกคน เนี่ยมันเอฟเคจริงเนี่ยมันจริงๆทุกคน เอาไปใส่ลงไปในวงใส่ไปในปากกระบอกปืนเขาใส่ในปืนต้องตามแบบไปไปพร้อมๆกันกลายเป็นลูกซอง ผมพูดมากี่รอบแล้วเนี่ย อามาอามามาคิด อามาอามาเดี๋ยวคิดไม่ได้โอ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 ้บีอาโอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ใส่ดาบแล้วใส่ดาบอ่ะโอ้ย ใส่ดาบใส่ดาบ ดาบฟังฟังฟังดาบไม่มีขั้นตอนในการผลิตดาบนั่นทางเลยสิ มองไม่เห็นเลย อามาอามาอาคิมินะ อามาอามานะคิมินะ อามาอามานะคิมินะ ผมฆ่าได้สามวันศพแล้วเนี่ย ใส่จะสูบไปก็ดูเอาไปไม่เจอแต่ลมแล้วจะจะใส่บัตรจะบอกปืนเพราะแต่ใส่ ปืนต้องตามจะไปไปพร้อมๆกัน เสร็จเรียบร้อยจะสูบปืน มัน เอาไปไม่เจอแต่ลมใส่ลงไปในบัตรกระบอกปืนเพราะแต่ใส่อยู่ปืนจากนั้นต้องตามจะไปไปพร้อมๆกัน ใจไปจะฝูงทุกฟอน โอเคนะคะทุกคนวันนี้ผม โอเค โอเคนะคะทุกคนหาที่ดีๆมาเลย โอเคผมมาดีได้เลย เออทุกคนนะคะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ วิธีการใส่กระสุนของกระสุนปืนลูกซองนะครับ ในยุคนโปเลียนนะครับเป็นปืนของ Prussia นะครับ ง่ายๆนะครับก็คือ เอาไปเอาไปไปเจอจากลมแล้วจากนั้นต้องใส่มาในแบบปืนแล้วจากนั้นก็เอาใส่ในปืนแล้วตามจับไปไปพร้อมๆกันตาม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 กลายเป็นทำกระสุนง่ายนะครับแล้วจากนั้นก็ยิงปู โอเค ผมรีวิวเสร็จแล้วทุย ไปยิงจากซอมบี้ด้วย ว่าแต่รีวิวปืนไม่ได้ไปยิงจากซอมบี้เลย คามาดาดาอาบาอาบาเคฟินะ โอ้ไม่โดนเลย ชักคือชักลง เออมันไม่ฆ่าใครเลยฟังฟังฟังหัวฟังหัว อืมอืมคือนะ ตั้งปืนรอเลย นาโปเลียน
<laughs>
ตาฟาเดียแต่ตาตาจีโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันโตแต่ว่าอันนี้มันซอมบี้เท่านั้นแล้วนี่ว่ะโอ้นึกว่าทหารนาโปเลียนโตที่โอ้เรียบร้อยตาย ตายครั้งแรกในรอบห้าร้อยปี โย่ what the fuck T I N U E V C V มาถึงผมเหรอ ไหนวะ ตัวอะไรอะ ได้เวลาผมเตรียมข้อความไว้เลย มองทำไมมาอัว ผมจะเป็นทหารทหารญี่ปุ่น ในผม ขาวรักโปเลียน ตื้อตื้อตื้อโอ้เซตโตให้กับบ้านไฟเอาไม่ใช่ เดี๋ยวครับผม
เขาเนาะเนาะแหมน่าจะ
โอเคต้องยิงอีกนัดนึง อือหาย เออ เอ้ยเอ้ยซอมบี้พี่เอ้ย น่าอร่อยดีดีโอ้สวยแล้วเจอเติม
ใช้
พระเยซูเจ้าช่วยด้วยพระเยซูเจ้าไม่ช่วยเลย
ความตั้งใจ
บอกเลยว่าเขาจะโอเคได้เวลาแล้วสินะ
ภาพ
มาดิมาดิเออเรียบร้อย อีจี
ค่ะ
จบเกม
ทีนี้
เรียบร้อย
เราตัดสินใจมันค่อนข้างยาก ฉะนั้นเราต้องมีการทำการบ้านค่ะการทำการบ้านของเราในที่นี้คำถามมันอาจจะมีอยู่ว่าเราจะขายให้ใคร เราจะทำยังไงใช่ไหมคะ
โอ้ไม่เอาแล้วทุกคนไปบวก objective ดีกว่า
เราก็ต้องมาดูก่อนค่ะว่ากลุ่มเหมือนเราจะรักษาโรคใดโรคหนึ่งเราต้องดูก่อนว่าเขามีความเสี่ยงอะไรบ้าง
ข้าพเจ้าจะเล่นบท objective อีก
ใช่ เราก็ต้องมาดูว่ามีบ้านผู้ฝากไหมมีเด็กไหมมีผู้สูงอายุไหมนะคะ
ไม่โอเคแล้วขอขอจบคลิปเลยแล้วกันนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเออปิดปิดปิดคลิปเอ๊ะ ไม่มีอะไรแล้วไม่มีคลิปต่อแล้วเออ
ค่ะไปหน้างานแล้วก็